เรื่องลี้ลับ EP 9 วัดพญานาค เกาะดอนชิงชู้ กลางลำแม่น้ำโขง ดอนชิงชู้ จะเป็นเกาะ หรือชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าดอน เป็นสันดอนกลางลำแม่น้ำโขง ในการเดินทางนั้น เราจะต้องไปลงเรือ ที่ก้าวเลี้ยวก้าวคดนะครับ เมื่อลงเรือแล้ว ก็จะมีคนนำพาเราขึ้นไปยังดอนชิงชู้ ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 20-25 นาที ระยะทางก็เดินทางแบบสบายๆนะ มีที่จอดรถให้ที่ท่าลงเรือที่ก้าวเลี้ยวก้าวคด ก่อนขึ้นเรือท่านจะต้องซื้อปี้หรือตั๋วเพื่อขึ้นเรือก่อนนะครับ เขาถึงจะให้ท่านลงเรือเพื่อไปยังดอนชิงชู้ ดอนชิงชู้เป็นสันดอนที่เกิดขึ้นระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งลาว ตรงข้ามกับตำบลบ้านหม้อนะฮะแถวบริเวณบ้านป่าสัก ซึ่งเป็นลำน้ำโขงที่มีสันดอนเกิดขึ้นในตรงนั้น แล้วก็มีประวัติความรักของหนุ่มไทยกับสาวลาว ที่เกิดชอบพอกันขึ้นในดอนนั้นทำให้มีชื่อเรียกว่าดอนชิงชู้ แต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ไม่ใช่มีการชิงชู้กันนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนที่รอคอยการกลับมาของผู้ที่เป็นสุดที่รัก แต่ก็ไม่กลับมาอีกเลย ในวัดดอนชิงชู้ก็กำลังมีการสร้างหรือว่าปั้นปู่พญานาค ปู่สอนชัยนะครับ ตามที่ได้ถามท่านเจ้าอาวาสท่านเล่าให้เราฟังความเป็นไปเป็นมาของวัดดอนชิงชู้ ท่านมาอยู่ที่นี่เป็นเวลา 30 เกือบ 40 ปีแล้ว ผมก็เลยถามท่านเจ้าอาวาสว่าทำไมชื่อปู่สอนชัยเหมือนชื่อท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศลาวตอนนี้เลย ท่านก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย เพราะว่าท่านอยู่ตรงนี้ภาวนาตรงนี้บำเพ็ญตรงนี้มานานแล้ว ปู่สอนชัยที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับนายกรัฐมนตรีลาวนะครับ ก็ขอนำให้ท่านได้เข้าใจ ในการมาของเราครั้งนี้ เราก็ได้รับเกียรติ และก็ได้รับฟังประวัติความเป็นไปเป็นมาของดอนชิงชู้ จากพระอาจารย์ผู้เป็นเจ้าอาวาสผู้ที่มาอยู่ตรงนี้มานานนะฮะท่านมาอยู่ด้วยความบังเอิญ จะเรียกว่าบังเอิญก็คงไม่ใช่นะฮะเพราะว่าทุกอย่างก็ถูกเทวดากำหนด หรือว่าเทวดาจัดสรรมา ในดอนนี้ก็จะมีโบสถ์นะครับ มีโบสถ์ อุโบสถ ก็สร้างมานานพอสมควรตั้งแต่มีการเริ่มสร้างมา ตั้งแต่ยุคของพระเจ้าชัยเชษฐานะครับ วัดตรงนี้ก็ถูกสร้างตั้งแต่ยุค พระเจ้าชัยเชษฐานะฮะ บริเวณโดยรอบวัดก็จะมีต้นไม้ป่าไม้ ยังรกครึ้มอยู่ แล้วก็ภายในดอนชิงชู้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะ ที่ เป็นชาวไร่ชาวสวนที่เข้ามาทำงาน เพื่อทำการเกษตร แบบว่าทำพืชสวนครัว เพื่อปลูกผักกินเองหรือว่ามาขายที่ หน้าวัดนะฮะวันที่เราเดินทางเข้าไปนี่ก็จะมีชาวบ้านนำพืชผักผลไม้ มาขายหน้าวัดนะครับ นี่ก็เป็นอุโบสถภายในวัดดอนชิงชู้นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีการปั้นพญานาค สองข้างทั้งสององค์ เป็นพญานาคองค์สีเขียวนะฮะนี่ฮะด้านข้างนะครับจะปั้นพญานาคลักษณะแบบนี้นะ โดยเป็นงานปูนปั้น ที่ปั้นมานานแล้วนะฮะ และต่อจากองค์พญานาคองค์นี้ก็จะ มีหลักเมืองเก่า ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยที่ เขาเข้ามาอยู่ในดอนชิงชู้ ตอนแรกๆเลยนะครับตรงนี้ก็ สามารถจุดธูปขอพร ขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมทุกๆองค์ณสถานที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดจากหลักก็จะมีการปั้นเป็นงานปั้นพญานาค โอบไปด้านหลัง ทั้งซ้ายและขวาทั้งสององค์นะครับ เราก็ได้ถ่าย มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชม ศิลปะที่เขาสร้างขึ้น ส่วนหลักเมืองนั้นก็จะมีผู้คนเดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพร เจ้าปู่พญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จากทางวัดดอนชิงชู้ วัดพญานาคดอนชิงชู้ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปในอุโบสถหรือในโบสถ์ หรือในสิม ภายในวัดดอนชิงชู้ ที่เราสามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับ วัดพญานาคดอนชิงชู้ ถือว่าเป็นวัดที่อยู่กลางดอน กลางลำแม่น้ำโขง หรือ เรียกว่าเกาะกลางลำแม่น้ำโขงก็ว่าได้นะครับ คนที่ปรารถนาในการที่จะ ได้รับพรจากปู่ย่าพญานาค ปู่นาคาย่านาคี หรือสายพญานาคทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอแนะนำให้ไปขอพร ได้ที่วัดพญานาคดอนชิงชู้ กลางลำแม่น้ำโขงได้เลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดป่าสัก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เวลาเราไปแล้วเราก็สามารถนั่งรถชมบรรยากาศรอบๆเกาะได้นะครับ วันที่ผมเดินทางไปผมก็ได้มีโอกาสนั่งไปชมบรรยากาศรอบๆเกาะ แล้วก็ได้มาพบเจอปู่พญานาคที่ดูแลรักษาภายในต้นโพหรือว่าธาตุเก่า อยู่ภายในเกาะดอนชิงชู้ ซึ่งเป็นการสร้างตั้งแต่ยุคเก่านะฮะ ในการเดินทางมานั้นเราก็ได้พบว่าปู่พญานาค เป็นปู่พญานาคที่ดูแลปกปักรักษาณบริเวณธาตุเก่า ตรงนี้โดยมีต้นโพแยกออกเป็น3หน่อ3กิ่ง เป็นสถานที่ที่มีพลังงานดีมากนะครับ เป็นพลังงานที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และดูจากสีปู่พญานาคณที่ตรงนี้แล้ว เราก็ได้รับความร่มเย็น โดยที่หน้าต้นโพตรงนี้ก็จะได้มีปู่พญานาคนะ ซึ่งมีชาวบ้านหรือมีผู้มีจิตศรัทธาได้นำท่านมาไว้เพื่อให้ผู้คนได้กราบไหว้บูชาขอพร ก็สังเกตจากต้นโพนะฮะ มีการใช้ผ้าเจ็ดสีหรือผ้าสีไปผูกมัดเพื่อขอพร สายมูหรือสายพญานาคที่ต้องการจะไปได้รับพรก็เรียนเชิญได้นะครับ ท่านสามารถเดินทางโดยบอกรถที่นั่งชมภายในเกาะนั้นว่าอยากไปที่ดอนธาตุเก่าไปที่ธาตุเก่า โดยที่คนขับรถเขาก็จะนำพาท่านไปณที่นี่เองนะฮะ โดยในภายในบริเวณนั้นก็ร่มรื่นนะฮะ ร่มรื่นมาก แล้วก็มีความเย็น เป็นบรรยากาศที่แตกต่างจากโดยทั่วไป ตามตำนานเมืองเก้าเลี้ยวเก้าคดเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคสมัยที่หนองหานหลวงล่มเป็นครั้งที่สองนะฮะ ท้าวคำบางพร้อมด้วยลูกหลานจากเมืองหนองหานหลวงสกลนคร ได้อพยพพาลูกหลานย้ายไปอยู่ยังเก้าเลี้ยวเก้าคดนะครับ ตามประวัติศาสตร์นะฮะ ตามตำนานอุลังคธาตุนิทานก็ดี ถ้าท่านได้ศึกษาให้เข้าใจท่านก็จะได้รับรู้ว่าเก้าเลี้ยวเก้าคดนั้นคืออะไรนะ สำหรับคนที่อยากจะไปก็ถือว่าณสถานที่ตรงนี้ บริเวณธาตุเก่าตรงนี้ก็จะมีต้นโพอยู่หน้าธาตุเก่านะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้เขาได้ทำเพิง ให้กับบริเวณขอพรที่อยู่ในพระธาตุเก่าหรือธาตุเก่า เหมาะแก่การขอพร เหมาะแก่การมู เพราะว่าอยู่ที่บ้านเก้าเลี้ยวเก้าคด และตรงข้ามกับบ้านป่าสักของประเทศไทยเรา ซึ่งก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ภายในบริเวณโดยรอบนั้นก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้นานาชนิด วันที่เราไปก็ได้พบกับต้นสีชมชื่นนะฮะ ผมก็ไม่เคยเจอและก็ไม่เคยพบเหมือนกันนะฮะ ก็มีลูกออกมาให้เห็น แล้วเราก็เลยนำมาทดลองกินกันนะ เป็นผลไม้ที่เป็นมงคลสำหรับชาวลาวหรือชาวไทย เรียกว่าหมากสีส้มซืน หมากสีชมชื่นนะฮะ
นั่น ติดใจได้เลย
ภายในเกาะนี้ก็ยังมีแปลงผลไม้ แล้วก็เป็นผลไม้ธรรมชาติที่ชาวบ้านปลูกขึ้นเอง และยังมีผลไม้ต่างๆ ที่ยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติ ความเป็นดั้งเดิมของที่นี้ไว้อยู่ จากนั้นเราก็ลงเรือนะฮะ ลงเรือจากดอนชิงชู้เพื่อเดินทางกลับเข้ามา อีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่เดินทางไปยังประเทศลาว หรือ สปป.ลาว ก็คือประตูชัย ถ้าท่านใดอยากได้รับชัยชนะ หรือเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง ในการที่จะได้รับในสิ่งดีๆ ในแต่ละครั้ง ก็ให้ทุกท่านมาถ่ายรูปที่ประตูชัยนะฮะ ประตูที่เขาสร้างขึ้นในวันที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสนะครับ ประตูนี้ก็จะมีชาวต่างชาติ มีทั้งคนไทย คนจีน คนเกาหลี ตลอดทั้งทุกๆ ชนชาตินะฮะ ถ้าเดินทางมายัง สปป.ลาว แล้ว ก็ต้องมาถ่ายรูปที่ตรงนี้ พอออกจากประตูชัย สถานที่ที่เราควรไปอีกที่หนึ่งก็คือ วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั้นก็จะมีปู่ศรีสัตนาค ซึ่งเป็นบ่อปู่ศรีสัตนาคตั้งแต่โบร่ำโบราณนะครับ เป็นบ่อโบฮำโบฮานเพิ่นว่าเนาะ ถ้าใครไม่ได้ไปก็ลองไปดู คณะคนไทยหลายคนก็ได้เดินทางมาขอพรกับปู่ศรีสัตนาค ณ สถานที่ตรงนี้ จนได้รับคำล่ำลือว่าเป็นสถานที่ที่ให้มีความศักดิ์สิทธิ์ ให้พร ให้ประสบกับความสำเร็จแล้วมากมาย ตามตำนานนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็คือท้องพระคลังของพญานาคนะฮะ เป็นท้องพระคลังของพญานาค ใครที่อยากได้รับสมบัติ อยากได้รับทรัพย์สมบัติ หรือได้รับเงิน ได้รับทอง ขอพรจากปู่ได้นะครับ ผู้ที่ปรารถนาทรัพย์ ผู้ที่ปรารถนาอยากได้สมบัติจากท้องพระคลังแห่งเหล่านาคราช ณ สถานที่ตรงนี้ก็คือท้องพระคลัง คือสมบัติแห่งนาคราชนั่นเอง บ่อปู่ศรีสัตตนาคราชก็อยู่ทางด้านทิศใต้ของธาตุหลวงเวียงจันทน์ ใครที่เดินทางมาด้านทิศใต้เฉียงตะวันออกนะครับ หรือว่าทิศอาคเนย์นั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมาก็มีที่ให้กราบไหว้บูชาจุดธูปขอพร เพื่อทำการสักการะบอกกล่าวปู่ศรีสัตนาค และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ บ่อพญานาคในธาตุหลวงเวียงจันทน์ถือว่าเป็นไฮไลท์ หรือว่าเป็นซิกเนเจอร์ของ สปป.ลาว หรือจะโดยทั่วไปแล้วก็คือบ่อพญานาคตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนมากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก และเป็นที่รู้จักของคนไทยโดยส่วนมาก และชาวต่างชาติที่เดินทางมาก็ได้มาขอพร ณ สถานที่ตรงนี้เช่นเดียวกัน ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุยังพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในส่วนของภายในนั้น ท่านก็มากราบไหว้บูชาขอพรกับปู่ศรีสัตนาคราช และเหล่านาคราชทั้งหลาย ณ สถานที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตามตำนานอุรังคธาตุนิทาน หรือตำนานพระพุทธเจ้าเลียบโลก ก็ได้กล่าวถึงว่าพระพุทธองค์เสด็จลงยังดอนเก่าเนานั้นก่อน แล้วก็เสด็จมาที่โพนจิกเวียงงัว ในประเทศลาว ดอนเก่าเนา ก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆ กับธาตุหลวงเวียงจันทน์ ธาตุหลวงเวียงจันทน์เองก็มีประวัติความเป็นไปเป็นมาที่ดั้งเดิมและเนิ่นนานมาก เป็นการสร้างพร้อมกันกับพระธาตุพนม พระธาตุโพนจิกเวียงงัว พระธาตุบังพวน พระธาตุกลางน้ำเมืองหนองคาย พระธาตุหอผ้าหอแพ ได้มีการถูกบูรณะและถูกสร้างโดยกษัตริย์ในยุคนั้นๆ เป็นต้นมา โดยเริ่มตั้งแต่ พ.ศ. 8 พร้อมกันกับพระธาตุพนมบ้านเรานะครับ ในวันที่เราเดินทางมา เราไปเสียเวลาอยู่กับวัดพญานาคดอนชิงชู้ ใช้เวลานานมาก ทำให้เรามีเวลาในการที่มาอยู่ประตูชัย และก็เดินทางมาที่ธาตุหลวงเวียงจันทน์ เมื่อมาถึงเจ้าหน้าที่เขาก็จะปิดประตูแล้ว เพียงแต่ว่าเราสามารถขอเข้าไปไหว้ข้างในได้ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายภาพข้างใน ส่วนตัวผมเองนั้นเดินทางมาพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั้น จำนวนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะฮะ เพราะว่ามีความพัวพัน ความผูกพัน ความเกี่ยวพันกับพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ตั้งแต่ในยุคสมัยเข้ามาปฏิบัติธรรมที่ภูเขาควาย ตลอดทั้งเดินทางมากราบไหว้บูชาในหลายๆ สถานที่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโซนวัดภูพนังนะ ด่านสินชัยต่างๆ ตาดมูลก็ดี หรือว่าจะเป็นถ้ำพระที่ตรงข้ามกับวัดหินหมากเป้งก็ดี ทำให้วันนี้เราเพียงแต่ได้ถ่ายบรรยากาศโดยรอบของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในช่วงเย็นนะฮะ เป็นบรรยากาศยามช่วงเย็นที่เราสามารถมองเห็นพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ที่มีความสวยสดงดงามของสีทอง ซึ่งได้มีการทาใหม่นะฮะ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นการจัดพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับของพื้นบ้านนะฮะ เป็นหอ เป็นบ้าน เป็นกระต๊อบ เพื่อในการจัดงานแต่ละทีแต่ละจุดก็จะมีการจัดภายในบริเวณนี้ด้านข้าง คือหรือทางด้านทิศเหนือของธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ จากนั้นก็เป็นการเดินทางกลับมาที่ร้านค้าปลอดภาษีนะครับ ก่อนที่เราจะข้ามยัง ตม. ตรวจคนเข้าเมือง ถ้าท่านต้องการของฝากที่จะนำมาฝากเพื่อน ท่านก็แวะร้านค้าปลอดภาษีได้นะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ก็จะปิดประมาณ 4 ทุ่มของทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง Rajamahamune ด้วยนะครับ